สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ เก้า ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่กาดิสเปิดบ้านแพ้กับคิโรนาไป ศูนย์หนึ่ง เรอัลมาดริดถล่มโอซาซูน่าไป สี่ศูนย์ เกมนี้จูดเบลลิงแฮมยิงไปอีก สอง ประตูครับ ตามด้วยวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โฮเซลู มาโยกาก็เสมอกับบาเลนเซียไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนเซบีย่าก็เสมอกับราโยไป สองสอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดยังนำเป็นที่หนึ่งที่ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับสองคิโรนายี่สิบสอง อันดับสามบาร์ซ่ายี่สิบ อันดับสี่บิลบาวสิบเจ็ด อันดับห้าแอตมาดริดสิบหก อันดับหกโซซิดัดมี สิบห้า ในขณะที่ท้ายตารางเนี่ยอันดับสิบแปด แล้วก็สิบเก้า เป็นเซลตากับกรานาดามีทีมละห้า แล้วก็บ๊วยเป็นอัลเมเรียที่เก็บไป สาม คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นจูดเบลลิงแฮมที่ซัดไปแล้ว แปด ประตู เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมนี้มีอีก ห้า คู่ บีริวเปิดบ้านเจอลาสพาลมัส แอตมาดริดพบแล้วโซซิดัด เซลตาเจอเกตาเฟ่ อาราเบสพบเรเบติส แล้วก็กรานาดาเจอกับบาร์เซโลนา